หัวล้านนะนะหัวล้านคนนะนะ หัวล้านประกอบนะ สวัสดีครับวันนี้ว่าช่อง oxza และจีนายครับวันนี้นะครับผมก็จะมากางเต็นท์
ว้าว
ครับเราจะมากางเต็นท์นะครับ
กางเป็นหรือเปล่า
ครับ
โอ้ คือโควิดไม่ได้ไปไหนใช่ไหม oxza มานอนที่ไหนครับ
นอนที่บ้านสวนครับ
อ๋อบ้านสวนนี่เอง
เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นดินก่อนนะครับ เพื่อนๆกางเต็นท์นะครับควรไม่ต้องเอาศาสตร์ก็ได้ครับต้องเอาศาสตร์ก็ได้ครับไม่ต้องเอาศาสตร์ก็ได้ครับ ที่ปูครับ
<laughs> ไม่ต้องอะไรครับ
ไม่ต้องเอาศาสตร์ครับ
เออศาสตร์คนภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
ศาสตร์ครับ
ศาสตร์เหมือนเดิมครับ ศาสตร์ก็ศาสตร์ครับเขาเรียกว่าเสื่อ หรือที่ภูนั่งนะครับน้องไม่ได้
เสือครับ
acting น้องตกจริงๆตกอีสาน โอเค อ๋อมันก็จะกางอย่างนี้เลยใช่ไหมคะบ็อกซ่า
กางตีพื้อออกนะครับ
อือฮึ ระวังหักครับมันหักไหม
ทำไมครับบิดเลี้ยวเอวอย่างนี้
อ้าวทำไมขาเป็นอย่างนั้นน่ะ อ๋อมันต้องรูดก่อน
ทำยังไงนะครับ ขอครับมาดูให้หน่อยครับ
เอาขามันเป็นคือเป็นยังสี่เนี่ยมาเบิ่งให้ลูกนะ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ oxza เดี๋ยวค่อย มัน
ช่วงนี้โควิดป้าไปซื้อตามนอกสถานที่ก็เสี่ยงได้ครับ
อือฮึ
มาจากเว็บออนไลน์ครับ
อือฮึ
แต่ว่าไม่ได้สั่งออนไลน์ทั่วตรงเลยนะครับ ลาซาด้านะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับไม่
โอ้ ระวังอะไรมีช่องดูดาวด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่ มีช่องดูดาวด้วย
แต่ว่าต้องมีผ้าปกอีกครับ เนี่ยมันเป็น
โอ้มาแล้วสวัสดีค่ะคุณยายแว่
สวัสดีครับ
โอเคคุณยายแว่ก็ได้
เอาเต้นมาสองอัน
มากางเต็นท์อีกเหมือนกันนะคะ
สองหลังสองหลัง
คือไม่ต้องเอาไม่ต้องเป็นเอาต้องเอาพรมก็ได้ครับเอาเป็นผ้าแร่ครับ
อือฮึ อือฮึ
ผ้าแร่นะครับ
<laughs> อะไร
ก็อย่างนี้นะครับ โอ้ยไงวะ ไม่
อารมณ์แบบ
แม่หลับเยอะเลย
โอ้โหดูดาวได้อ่ะ
หยุดเอาไปไม่ได้
ก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะ ว่างนะ โอเคครับ ก็กางเสร็จแล้ว นี่
เสร็จเรียบร้อยครับ แล้ว
ทำไมเราเห็นในรูปมันใหญ่กว่านี้อ่ะ
อุปกรณ์ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับคืออะไร ที่ผมอยู่ในรูปอะครับเขาให้เอาเชือกเนี่ยครับไปมัด กับเสาครับ มัดกับอะไรบางอย่างครับ เอาครับ ลองดู
อ๋อแม่รู้แล้ว
ใช่
แม่รู้แล้วโอเค เหมือนเอาอันเนี้ยไปปักแล้วไอเนี้ยเชือกอะดึงไง ดึงมามัดอย่างนี้ไง
โอ้ครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวนะ
ลองใช้เชือกครับ
เดี๋ยวโอเค อันนี้ก็ทำเองใช่ไหมครับ ของคุณยายมาหรือยัง ไหน ว้าวได้ที่นอนเท่มากเลยคุณยายเอาปิดปิดปิดเดี๋ยวซิปแตกอีก
คือนะครับคลิปนี้ก็เราจะมี
ค่อยมาดูอีกที
ใช่ครับ
โอเค
แต่เราจะมีพลุเล่นกันครับแต่ว่าพลุนะครับ น้องๆจะเล่นต้อง
เขาดาว
ใช่ครับต้องมีพลุนะครับแต่ว่า พลุเนี่ยเป็นประกายไฟนะครับต้องอยู่เพื่อ เด็กๆพี่ๆน้องๆนะครับ กับใครตะการนะครับหรือเป็นเด็กๆเหมือนผมเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับเพราะว่าเป็นประกายไฟอะครับ
ครับ โอเค
โอเคครับ